แต่เวลาก็อัปเดตข่าวสารสังคมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมในโลกคนเมืองวันนี้อยู่กับผมอิทธิพัฒน์นะครับ ความคืบหน้าในการติดตามเต่ามาดากัสการ์ที่หายไปนะครับล่าสุดนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ประเมินแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้คืนหลังจากก่อนหน้านี้นะครับที่เต่านี้ก็หายไปโดยไม่ได้นับเวลานะครับก็หนึ่งสัปดาห์ครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งดำเนินการแนวทางในการตรวจสอบนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้มีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ หลังจากที่มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าสัตว์ป่าหายากเต่ายูนิฟอราหรือเต่ามาดากัสการ์และเต่าดาวอินเดียหรือเต่ารัศมีนะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการติดตามนะครับแล้วก็ถูกอายัดไว้ที่สถานีเพาะพันธุ์นกน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาแต่ยังไม่มีความคืบหน้าครับและหากไม่นับระยะเวลานะครับที่หายไปรวมเป็นระยะเวลากว่าสองเดือนแล้วตั้งแต่วันที่สิบเมษายนที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นมีคำสั่งย้ายนายทรงกฎผู้ทองหัวหน้าสถานีออกจากพื้นที่เพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงครับและตั้งนายเผด็จลายทองดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีแทนนะครับวันนี้นายเผด็จได้เดินทางมารับตำแหน่งแล้วแล้วก็เพิ่มมาตรการดูแลการป้องกันสัตว์ป่าของกลางที่หายไปนะครับให้มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มเพื่อตรวจสอบเฝ้าระวังสัตว์ของกลางที่มีราคาแพงครับตามนโยบายของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ แม้ว่าตำรวจจะยังคงมืดแปดด้านในการติดตามนะครับแต่รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประเมินไว้นะครับว่ามีโอกาสที่จะได้คืน ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับขณะที่แนวทางในการดำเนินการติดตามนั้นจะมีมาตรการอย่างไรตอนนี้สัตว์นั้นอยู่ที่ไหนไปติดตามได้จากรายงานครับ
จนปัจจุบันนะณณตอนที่เช็คอยู่ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ยี่สิบหก ยี่สิบหกตัว ใช่ มาปั๊บก็เห็น เขาเห็นปั๊บเขาก็จะเขียนแจ้งไว้แจ้งไว้พอถึงสิ้นเดือนก็จะรวบรวมรายงาน
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ของกลางสัตว์ป่าหายากที่ถูกนำมาเก็บไว้ในสถานีเพาะพันธุ์นกน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี หายไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันกระจายกำลังสืบค้นหา หลังเต่ายูนิฟอราจากเกาะมาดากัสการ์หกตัว ที่มีราคาแพงหายากที่สุดในโลก และเต่าดาวรัศมีหรือเต่าอินเดียเจ็ดสิบสองตัว มูลค่าสามล้านบาท ทั้งหมดถูกจัดในบัญชีไซเตส ตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศที่ใกล้สูญพันธุ์ หายไปตั้งแต่วันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา หลังจากประเมินแล้วว่า ไม่สามารถติดตามนำกลับมาได้ เรื่องนี้จึงถูกเปิดเผย การติดกุญแจอย่างหนาแน่นรวมถึงกล้อง ซี ซี ที วี ที่ติดอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามดูเหมือนว่าจะเป็นการสร้างความปลอดภัยนะครับแต่ที่ผ่านมาคนร้ายยังสามารถที่จะขโมยเต่ามาดากัสการ์ออกไปได้หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะคุมเข้มรวมถึงการเปลี่ยนแม่กุญแจชุดใหม่เพื่อความปลอดภัยในการดูแลสัตว์ป่าของกลางเหล่านี้ครับ ข้อมูลจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่ยังมีเบาะแสไม่มาก นอกจากกล้องวงจรปิดหน้ารถ ส่วนกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ภายในศูนย์ไม่สามารถบันทึกไว้ได้ ทำให้โอกาสในการติดตามของกลางที่หายไป มีโอกาสนำกลับคืนมาได้ยาก ทำได้แต่เพียงคอยเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหว สืบข้อมูลในเชิงลึก การซื้อขายของกลุ่มที่นิยมเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้
มันน่าจะเป็นในลักษณะรูปแบบลักษณะแบบนี้มันต้องเป็นกระบวนการ เพราะถ้าเกิด ลักไปเฉยๆแล้วก็ยังหาตลาดอยู่เนี่ยคงไม่น่าเป็นไปได้ในความเห็นของผมนะครับส่วนตัว
ครับ น่าจะมีตลาดแล้วหรือว่าขายไปแล้วเรียบร้อยด้วย
ถูกครับ ถูกถูกครับ ในความเห็นผมนะในความเห็นผมว่าไม่มีใครเอาไปถือเผือกร้อนเพื่อจะไปรอจำหน่าย
ครับ อือฮึ
น่าจะมีลักษณะเหมือนมีความต้องการแล้ว
แสดงว่าณเวลานี้ก็น่าจะมีคนที่ที่ถืออยู่เขามีโอกาสที่จะกระจายไหมไอ้หกเจ็ดสิบแปดสิบตัวเนี่ยฮะ
ก็แล้วแต่แหล่งออเดอร์ผมว่านะแล้วแต่แหล่งว่าออเดอร์มันขนาดไหน
ถ้าสมมติว่ากระจายนี่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นปัญหาตามยาก
ยากแน่นอน
ฮะ
เพราะของแบบนี้เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วเป็นเคหสถานของเขาแล้ว ไม่ชัดเจนยังไงก็เข้าบ้านเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืมอืม
ยกเว้นว่าเรามีหลักฐานที่ชัดเจนจึงจะขอหมายค้นเพื่อเข้าไปค้นได้
อืม
ซึ่งไม่ง่าย
อืม
สมมติว่าอยู่บ้านเราอยู่ๆเราเลี้ยงอยู่เนี่ยใครจะรู้กับเรา
ครับ
ใช่ไหมอยู่ในบ้านสมมตินะอยู่อยู่ในบ้านของน้องเลยว่า
เข้าใจ อืม
ใครจะรู้
ครับ ก็ถ้าสมมติถ้าเป็นแบบนี้นี่นี่ก็ลิบหลี่มากแล้วสมมุติว่าถ้าเราเราตามเราคืนเขาไม่ได้อย่างอย่างอย่างที่มาดากัสการ์เขาเขาจะมีมีมาตรการอะไรกับทางเราไหม
ง่ายนะครับมันมีผลไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้
เป็นผูกพันเลย
ถูก เราไม่ได้เป็นผู้ต้องการให้เขาเอาเข้ามา
แม้จะมีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นคนในที่รู้เห็นแต่การสืบสวนทั้งการสอบวินัยหัวหน้าสถานีคนเก่า ในประเด็นของกลางหายไปได้อย่างไร การสอบวินัยต้องแล้วเสร็จในหนึ่งเดือนนี้ ขณะนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ คอยให้ข้อมูลในการติดตาม หัวหน้าสถานีเพาะพันธุ์นกน้ำคนใหม่เชื่อว่า ผู้ที่ขโมยไปจะต้องรู้ทางหนีทีไล่อย่างดี จุดตรงบริเวณนี้คือพื้นที่ภายในของสถานีเพาะพันธุ์นกน้ำบางพระนะครับที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ไกลๆนั่นคือพื้นที่หมู่บ้านถนนและภูเขานะครับหมายความว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้เป็นพื้นที่เปิดและก็สามารถทำให้บุคคลภายนอกเล็ดลอดเข้ามาได้จึงเป็นประเด็นที่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการหายไปของเต่ามาดากัสการ์ครับ แนวทางในการตามล่าของกลางที่หายไปหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องรวบรวมหลักฐาน ส่วนทางศูนย์เพาะเลี้ยงนกน้ำจะให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด
ก็จริงๆบุคคลทั่วไปผมถามว่าอย่างน้องเองถ้า เลี้ยงไหม
ไม่เลี้ยงครับ
ไม่เลี้ยงถ้าเขาไปขายไม่ต้องเอาแพงมากก็ไปก็ไปขายสักห้าหมื่น ซื้อไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อเราบอกโอ้โหเราดูจากทีวีเราดูจากอะไรเนี่ยเราหวังเก็งกำไร เราบอกว่าเรา รับซื้อห้าหมื่นแล้วเราจะไปขายสักหนึ่งล้าน ขายใครอ่ะ เราจะรู้จักใครไหมที่ว่าสามารถ รับซื้อของเราได้มันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องมีคนที่อยู่ในวงการเขาจริงๆจึงที่จึงคำว่ากระบวนการคือแนวความคิดลักษณะอย่างนี้ ว่าต้องเป็นคนกลุ่มพวกนี้เท่านั้น ต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวงอย่างนี้เท่านั้นจึงจะสามารถเข้ามาอยู่ในวงจรอย่างนี้ได้ คือกระบวนการในการสืบสวนสอบสวนของพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะต้องหาข่าว หลักๆเลยนี่คือการหาข่าวแล้วเขาก็จะเข้าไปตรวจเช็คดู ซึ่งซึ่งเขามีวิธีการของเขา จะจะตรวจสอบจากอะไรเนี่ยซึ่งหลายครั้งที่เขาจะพูดว่าเขาไม่สามารถ บอกวิธีการได้ก็เนื่องจากว่าถ้าบอกไปแล้วเนี่ยมันก็จะแตกตื่น อืมมันก็จะทำร่องรอยมันก็จะหายากขึ้น
ปกติแล้วสัตว์ป่าของกลางเมื่อสิ้นสุดการดำเนินคดี จะต้องคืนประเทศนั้นๆ แต่ปัจจุบันติดปัญหาหลายด้าน ทั้งการดำเนินคดีไม่จบง่ายๆ ไม่ถึงตัวผู้บงการ ไม่ถึงตัวผู้กระทำความผิด จึงทำให้สถานีเพาะพันธุ์นกน้ำต้องเก็บสัตว์เหล่านี้เอาไว้ และหากไม่สามารถติดตามกลับมาได้ จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ ตลอดจนการถูกจับตามองของสังคม มาตรการที่จะดำเนินการหลังจากนี้คือการยกระดับความปลอดภัยของสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่มีมูลค่าอยู่ระหว่างรอผลดำเนินคดี ปัญหาสัตว์ของกลางที่ถูกลักขโมย การบันทึกการเข้าออก ความปลอดภัยของกรงและผู้ที่ถือกุญแจต้องเป็นระบบมากขึ้น การสร้างขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ ควบคู่กับการสร้างภาพลักษณ์ การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ด้านสัตว์ป่าหายาก การดูแลสัตว์ป่าที่ป่วย รวมทั้งการหยุดยั้งปัญหาการลักลอบขายสัตว์ป่าหายาก ที่เป็นต้นเหตุของสัตว์ป่าถูกขโมย การติดตามของกลางสัตว์ป่าหายากเต่ามาดากัสการ์ที่หายไปหลังจากนี้จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือการทำงานของเจ้าหน้าที่และยังเป็นการคลี่คลายความสงสัยตอบคำถามให้กับสังคมเพื่อหยุดยั้งขบวนการการซื้อขายสัตว์ป่าหายากครับรวมถึงการกอบกู้ภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ อิทธิพัฒน์ ปิละโรจน์ นาวยี่สิบหก รายงาน